ก็น้อง
เอ็ม วี มึงมึงก็ช่วยกูหน่อย
เอ็ม วี ผมวันที่สิบเก้าเนี่ยจะทายเนี่ย
เออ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 
เราวันนี้หานางเอกนางเอกสวยนมใหญ่มาพี่ต้นฮัก
อ่า ต้นทาง request
ต้นฮักเป็นไม่ใช่ไม่ใช่พวกผมหามาอยู่แล้ว แต่พี่ต้นฮักเป็นพระเอก
เออ
อ่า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 
อืมผมก็บอกว่าเอา safe safe ดีกว่าเพราะว่ากลัวแฟนพี่จะว่าด้วยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วต้นทางว่างไหน
มันจะเขียนบทให้พี่นวลเนียหน่อยมาสั้นมาเขียนบทให้พี่นวลเนียหน่อยเดี๋ยวพี่ช่วยค่า เอ็ม วี เออเอาก็เป็นสั้นเอา
เอาซูนเลยคือเป็นสั้นตอนนี้เอา
เอาเคยจังสาร
ไม่ใช่อะ
บอนบอหนาเด้น้อง
ทำไมไม่แกล้งแฟนพี่ตั้งแต่สามวัน
คือไปเฮ็ดจัง
เออ
ไม่งานเขาก็ไม่ไม่พี่ก็ไม่รู้เรื่องพี่ไปแสดงเฉย
สัน บ่ได้ถามฮอดค่าตัวถามว่านางเอกนมใหญ่บ่คือไปถามจังสันคนเขาเหตุการณ์เฮ็ดนั้นก็ต้องถามตัวค่าตรงค่าตัวรายได้รายรับเท่าไหร่
น่ะ
กูเข้าใจมึงแล้วล่ะ
เออคือไปเฮ็ดจังสันเว้าอยู่นี่
กูเข้าใจมึงแล้วน้อง
ใจเย็นๆเด้ออย่าไปผิดไปพานกันน้อง
เอานะ
สรุปจะไปใช่ไหม
แต่ว่าเออนั่น
สรุปจะไปใช่ไหม
บ่ไปจังไดบ่ได้ถามว่าค่าตัวถามว่านางเอกนมใหญ่บ่
เขาดิวไว้แล้วเขาล็อกคิวไว้แล้ว
ผัวกับเมียเขาผิดกันอยู่หัน
คือเฮ็ดจังสันวะ
ไปเลย
อย่าผิดอย่าพานกันน้องอย่าผิดอย่าพานกันติ
เขามือเหนียว
เออนั่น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 อู้เด้อคุณน่ะ คุณน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
นั่น
ไม่รู้อะไร โอ้
เฮ้ยให้กูลงเรื่องวะ
แล้วจะว่าสี่ว่าสันเด้อมือไทยกับบ่บอกแม่นบ่
บอ
ย่านไปน้ำนี่นั่นนั่นน่ะ ย่านไปน้ำ
เป็นจังไดความรู้สึกข่อยก็เสียข่อยไป
ย่านไปน้ำ
ไม่ใช่ต้อมอยุใส่ผัวกับเมียเขาผิดกันมองหัน
เอ้ยบ่อยากให้ผิดให้พานกันดอก
เออสั่งปัญหาพร้อม
เออ
ไปบอกแล้วอย่าให้เราอยู่น้ำ
อืมเสียใจแต่ว่าคิดเดียวสร้างปัญหาบ่แม่นคิดเดียวสร้างรายได้